สวัสดีครับ ผมลาเต้ธีรธรรม วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการสร้างเครือข่ายจากคนใช้ Internet ทำรายได้เบ็ดเสร็จจากแพลตฟอร์ม ITS ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องย้ำเลยคือนี่คือบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับ ท๊อปอัพทูริช ได้รับใบอนุญาตขายตรงจากสคบเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จดในรูปแบบของซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ITS ครับ เราจดสคบสามข้อ หนึ่ง คือระบบ ITS เป็นระบบสร้างรายได้ที่ได้รับใบอนุญาตจากสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยแล้ว สอง สามารถขายลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จ ITS อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ สาม แผนการตลาดรับรายได้ สาม ข้อผ่านสคบเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการเริ่มต้นเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS ก่อนที่คุณจะสามารถทำรายได้กับ ท๊อปอัพทูริช คุณจะต้องมีแพ็กเกจธุรกิจเป็นของตัวเองก่อน ซึ่งแพ็กเกจเรามี สี่ ไซส์ ไซส์เล็กสุดคือ S ครับ S ก็คือ หนึ่ง พอร์ตธุรกิจใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท มี แปดร้อย คะแนนสร้างรายได้ จำกัดโบนัสอยู่ที่สูงสุดคือ
这一次我真的睡着了。
ห้าพัน บาทต่อวันครับ แพ็กเกจ M ครับ มี สาม พอร์ตธุรกิจใช้เงินอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท มี สองพันสองร้อย คะแนน สามารถสร้างรายได้จากโบนัสบริหารทีมสูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันแพ็กเกจที่ สาม L ครับ มี เจ็ด พอร์ตธุรกิจใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท มี ห้าพัน คะแนน สามารถทำรายได้จากข้อ สอง คือบริหารทีมสูงสุดได้ถึงวันละ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน และสุดท้ายแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน หรือ อาร์ วี ครับ สามารถทำโบนัสหรือรายได้บริหารทีมข้อ สอง นะครับ สูงสุดถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณชอบไซส์ไหน คุณลงไซส์นั้น บอกได้คำเดียวว่าการลงแพ็กเกจธุรกิจคุณตัดสินใจดีๆครับ เพราะคุณจะลงได้แค่ครั้งเดียวครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากอาจารย์โดมธีรพันธ์สุทธิพันธ์ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาติดตามข้อมูลดีๆของบริษัท ท๊อปอัพทูริช ได้ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม